สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมครับ Donny_FullOption ฮะนานแล้วไม่ได้เจอกันวันนี้จะมาทำอะไรครับวันนี้ผมจะมา ใส่นะครับท่อแทนท่อยางซึ่งอันนี้ผมสั่งมานะสั่งมาจากร้านก็คือสั่งมาใส่เองแล้วก็รีวิวด้วยนะครับก็คือตัวนี้ผมสั่งมาราคา1,000 กว่าบาทเองนะฮะผมจะมาใส่รถของผมนี่แหละรถของผมนี่เป็นรถเดิมวันนี้ผมจะใส่ท่อแทนท่อยาง2ท่อนด้านบนนะครับซึ่งที่สั่งมาเนี่ยครับ นี่ครับโอ้โหสั่งจาก Lazada มาครับ ราคา 1,000 รวมส่งไม่เกิน 1,200 ครับ ทำไมผมถึงสั่งเจ้านี้ครับเจ้านี้งานสวยครับผมนี่ครับงานสวยงามมากเลยครับ นี่ครับ มันมีหลายเจ้านะแต่ผมดูเจ้านี้แล้วงานเขาสวยมากคืองานควันนะงานควันละเอียดมาก เป็นควันเล็กนะครับเล็กๆเนี่ยครับ นี่ครับ งานควันเล็กนะครับ แบบนี้ครับ ที่เป็นเจ้าอื่นที่ผมดูเนี่ยมันจะเป็นแบบ ควันใหญ่เป็นลอนนะฮะ อันนี้จะโค้งสวยงามมากเลยผมว่านะน่าจะเป็นการตัดด้วยเลเซอร์นะครับ ตัดด้วยเลเซอร์งานจะละเอียดประมาณนี้นะครับ สวยงามมากครับผมเนี่ยครับ ผมเห็นแล้วผมชอบเลยผมหามาหลายเจ้ามากนะฮะ เจ้านี้งานละเอียดงานดีครับผม แล้วก็นะฮะตัวนี้ อันนี้เมื่อกี้เป็นท่อ Air 4 นะใส่แทนท่อเดิม ตัวนี้ก็เป็นเนี่ยครับ งานควันเสร็จแล้วก็ขัดผิวด้วยนะครับ ถ้าใครขยันหน่อยก็ไปพ่นแลกเกอร์ก็เงาเลยนะฮะตัวนี้แต่ว่าอันนี้ผมจะลองใส่ดูก่อนนะครับงานละเอียดดีนะครับงานควัน เนี่ยงานเข้าโค้งเนี่ยครับไม่มีแบบเป็น curve แบบเป็นลอนใหญ่ๆนะ และงานเล็กมากเข้าโค้งได้สวยงามมากครับตัวนี้ นี่ครับ งานเชื่อมก็ดีนะครับแล้วก็ขัดผิวด้านในก็ สะอาดเรียบร้อยดีฮะด้านในก็สะอาดเรียบร้อยดีนะครับ นี่ครับ โอเคนะผมว่าโอเคเลยครับสำหรับงานในราคา1,000 กว่าบาทนะครับอุปกรณ์นะฮะ ตัวนี้เป็น 1.9 นะเครื่อง 1.9 ปี 2019 อุปกรณ์ก็น่าจะมีตัวเดียวน่าจะเป็นตัว T เบอร์ 10 อันนี้ซื้อมาราคา50 บาทนะครับ โอเคฮะก็เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ภายในนะครับ โอเคครับก็นี่ก็เดี๋ยวผมจะเอาน้ำกรอกเข้าไปนะเพื่อจะล้างดูนะครับ ก็ถือว่าเช็ครอยรั่วแล้วก็ ล้างพวกเศษฝุ่นอะไรไปด้วยนะครับ น้ำมาแล้วครับผม ถือว่าเช็ครอยรั่วแล้วก็ ล้างฝุ่นล้างอะไรไปด้วยครับ ก็ไม่มีนะครับก็มีแค่ตรงนู้นที่เดียว นี่ครับ แล้วก็ ไม่มีใครทำกันนะครับแบบนี้ครับ ใส่น้ำเข้าไปแล้วนะครับ ให้น้ำล้นออกมาเลยนะครับ โอ้ย น้ำล้นแล้วครับอันนี้เช็ครอยรั่วตรงนี้นะครับ ไม่มีนะครับไอ้ตรงข้อนี้ด้วยนะครับตรงข้อนี้ก็ออกตรงนี้ ก็มีออกแค่ตรงนี้ที่เดียวนะครับ ถือว่าล้างฝุ่นล้างไปอะไรไปด้วยนะครับ ส่วนมากเขาไม่ทำกันหรอกครับแบบนี้ผมจะทำนะฮะ ใครจะให้ผมใส่ให้ก็ได้นะ ใครจะให้ผมใส่ให้ก็ได้ถ้าสั่งผมก็จะสั่งเจ้านี้แหละเพราะว่างานโอเคนะ เดี๋ยวผมลองใส่ดูก่อนว่ามันจะพอดีเป๊ะไหมนะ ถ้าพอดีเป๊ะแล้วผมใส่ได้ก็ถือว่าผ่านครับผม ก็น่าจะโอเคแหละครับเพราะว่า ไม่งั้นเขาคงขายของไม่ได้ขนาดนี้งานเขาสวยครับ จะมีขัดผิวขัดอะไรให้ด้วยนะครับ ต้องขออภัยนะครับคลิปมันอาจจะดู ละเกะละกะไปหน่อยนะครับเนื่องจากว่าเราตั้งกล้องแล้วถ่ายเองเนาะ อาจจะดูรำคาญตานิดนึงนะครับ เผื่อมันมีเศษนะครับเผื่อมันมีเศษพวก อะไรอยู่ที่เรา มองไม่เห็นแล้วอยู่ข้างในที่มันคาอยู่นะครับแล้วเราใส่เข้าไปแล้วก็ อินเตอร์มันก็จะดูดเข้าเครื่องเรา เผื่อมันมีเศษน็อตเศษอะไรที่มันติดอยู่นะครับ ก็ล้างๆหน่อยก็ดีไม่ต้องรีบครับผม โอ้ย ก็มีรูตรงนี้นะครับนิดนึง รูตรงนี้นะครับเป็นรูแวคกัมเป็นรู ที่เราไว้ต่อกับไอตัววัดบูทนะครับ มันจะอุดตันนิดนึงเดี๋ยวผมต้องหาอะไรเจาะนะครับ เข้าไปเรียบร้อยครับผม ทะลุฮะทะลุ นึกว่าจะไม่เจาะรูมาให้ซะแล้วนะฮะ นี่ครับ ล้างให้เรียบร้อยนะครับเผื่อมันมีเศษนะครับไม่ต้องรีบนะครับ รู้เรื่องครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็เอาเจ้า blower เป่าลมเป่าออกอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวไปดูกันวิธีการใส่กันเลยนะครับ นี่ก็ใส่ประมาณนี้นะครับ ใครที่ขยับสายนี้ไม่ได้ตอนหมุนรัดนะฮะก็เอาน้ำมันเครื่องทาก่อน ทาตรงเฟกตรงท่อตรงนี้นะครับแล้วก็ขยับได้นะครับ งานสวยครับงานละเอียดมาก มาดูว่าฝาตัวนี้จะปิดได้หรือเปล่าอีกทีหนึ่งนะครับ งานเหนื่อยเลยครับซื้อมา1,000 กว่าบาท ลองครอบดูก่อนฮะยังไม่หมุนยังไม่ล็อกนะครับ จะติดอะไรไหม ไม่น่าติดอะไรฮะทุกอย่างลงที่เดิมนะครับ อันนี้ห่างตั้งเยอะนะ อันนี้ห่างตั้งเยอะผมเห็น บางร้านบางเจ้านะฮะบางแบรนด์นะติดตรงนี้เลยนะครับเบียดตรงนี้เลยนะครับจะเบียดตรงนี้ต้องถอดตัวนี้ออกใส่ไม่ได้อันนี้ห่างเยอะเลยนะครับ ถือว่าโอเคฮะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูก่อนนะครับว่าจะมีอะไรติดขัดหรือเปล่าแล้วค่อยประกอบตัวนี้คืน ไว้ ติดเหนื่อย เดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องดูอีกทีหนึ่งก่อนนะครับว่ามันมีอะไรหรือเปล่า ค่อยประกอบตัวนี้ลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะสตาร์ทเครื่องนะฮะเราก็ต้องหมุน ใบพัด พัดลมความร้อนตรงนี้ก่อนว่าเผื่อมีไขควงหรือว่าประแจอะไรลงไปติดนะครับ เราก็จะได้รู้ว่ามันจะมีเสียงใกล้ๆๆออกครับ มีหลายคนนะฮะหลายครั้งแล้วนะครับที่สตาร์ทเครื่องแล้วลืมพวกกุญแจต่างๆไว้ตรงนี้นะครับมาร่วงใส่ตรงนี้ตีใบพัดแตกเลยนะครับ หลายพันนะครับ เช็คให้ดีนะครับว่า เราลืมอะไรหรือเปล่านะครับ โอเคฮะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องครับผม ขอ อนุญาตวางไว้ตรงนี้นะครับหวังว่ากล้องจะไม่ร่วงนะครับ สุด เสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนๆ ก็เรียบร้อยนะครับ สวยงามครับผม มาดูว่าเดี๋ยวปิดฝานี่จะติดอะไรหรือเปล่าฮะ กิ๊บตัวไหนจะติดหรือเปล่านะครับโอ๊ะ เป๊ะนะครับ ว่ายังไงฮะเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงฮะก็คอมเมนต์มาได้นะครับฝากกด Subscribe กดติดตามช่องด้วยสำหรับช่องผม Donny FullOption ครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ